เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้น
นั้นคิดถึง ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝัน เท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉัน บุญนิสาพลธานีนะคะภรรยาของร้อยตำรวจเอกพลากรพลธานีค่ะ
อืม
ก็ยินดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้
ชื่อเล่นอะไรนะครับ
ชื่อจี๊ดค่ะ
อ๋อพี่จี๊ด
ค่ะ
สำหรับพี่พลากรนะครับที่ทำงานการทำงานแกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าแกเป็นคนขยันในการทำงานนะคะ เป็นคนใส่ใจรับผิดชอบในงานดีอยู่ค่ะ
อืมแล้วอยู่บ้านเป็นยังไงครับเวลากลับทำงานเสร็จกลับมาบ้าน
ก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาเลยค่ะดูแลกันปกติธรรมดา
อ๋อแล้วเงินเดือนใครเก็บอะครับ
ก็ ให้เขาบริหารจัดการเองค่ะเพราะเขาเป็นคนดูแลรับผิดชอบทุกอย่างอยู่แล้วในบ้าน
อ๋อ ไม่มีซ่อนเงินเมียนะครับไม่มี
อ๋อไม่เลยค่ะ <laughs> แกรู้สึกว่าไว้ใจได้เรื่องเงินนะ
<laughs> อ่าครับแล้วมีความประทับใจอะไรกับแกไหมครับ
ก็ ก็รู้สึกว่าแกดูแลดีค่ะรับผิดชอบในครอบครัวดีค่ะ
อืม มีเรื่องที่จะฝาก อะไรไหมครับ
ก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝาก <laughs> แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆคนที่ยังไม่เกษียณนะคะ ก็ให้ได้ตั้งใจทำงานแล้วก็ ให้มีความสุขความสำเร็จทุกคนนะคะ
อืมมีคำอวยพรให้พี่พลากรสักหน่อยไหมครับ
<laughs> ก็ขอให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็อยู่เป็น ดูแลกันเป็นนานๆค่ะ
อืม ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ อยากจะถาม ความรู้สึก เป็นไง ได้ให้แกไปพักแล้วเดือนหนึ่ง แกอยู่บ้านเป็นไงบ้าง
อ๋อ แกก็ ปกติดีนะแกอยู่ของแกไปอ่ะ ก็คือก็ อาจจะเหงานิดนึงอะเนาะคนเคยทำงานนะ
อ่า
ก็เข้าใจอยู่
แล้วเป็นไงแกเวลาแกออกมาทำงาน
หมายถึงว่า
แกการออกมาทำงานเขาตรงต่อเวลาเขาอะไรไหมครับส่วนตัว
พี่ว่าแกเป็นคนตรงต่อเวลานะแกเป็นคนแบบ ที่อยู่ด้วยกันนะแกเป็นคนที่เอาใจใส่งานนะความรับผิดชอบอะไรแกพี่ว่าแกดีนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วอยู่ที่บ้านเป็นไงบ้างครับ
อยู่บ้านก็เงียบๆเออ
เงียบเงียบเงียบยังไง
แกก็จะเป็นคนเงียบๆเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคือถ้าแบบมี
เหรอ แล้วอยู่บ้านใครใครใหญ่กว่ากันพี่กับพี่เรา
เสมอกันนะ
เสมอกันนะไม่มีแบ่งใหญ่กัน
แล้ว
ไม่มีใครใหญ่กว่ากัน
เหรอ
จ้ะ
แล้วทำไงต่อแล้วจะวางแผนว่าจะทำอะไรต่อครับอยู่บ้าน
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
แล้วแกไหนว่าแกทำไรจะได้ไปทำไรไหม
ใจแกก็อยากทำไร่นะแต่พี่นะไม่อยากให้ทำ
อ่า
เพราะว่าแบบตระกูลแกก็ทำไร่ทั้งหมดเลยเนาะ
แล้วจะไปทำอะไรต่อ แล้วเอ้ยแล้วจะไปอยู่บ้านไหน
เหมือนจะ ก็อยู่บ้านที่ปากช่องนี่แหละค่ะ
บ้านโน่นอ่ะ
บ้านที่ชัยภูมิเหรอ
อ๋ออ๋อบ้านชัยภูมิเนี่ยแล้วจะไป
ไม่อยู่บ้านที่ปากช่องอยู่ปากช่องนี่แหละเพราะปากช่องก็คือบ้านเกิดแกเลยอะ
อ๋อ อ๋อบ้านหนองกระจะ
บ้านหนองกระจาบ้านเกิดเลยจ้ะ
อ๋อ แล้วเป็นห่วงอะไรแกไหมกังวลอะไรไหม
ไม่นะเพราะแกก็แข็งแรงสุขภาพแกก็ดี
แกดูเหงาไหมพอได้หยุดไปเดือนหนึ่ง
แก ก็เหมือนแกจะดูเหงานิดนึงอะ
อืม
มันก็ธรรมดาเนาะคนเคยไปทำงานทุกวันเนาะ
อ่า
เพราะว่าแกก็ไม่เคยทำอย่างอื่นเลยไงนอกจากเป็นตำรวจอย่างเดียว
ไอ้ที่โรงพักแกก็ขยันมากเลยนะแกขยันสุดๆเลย
ใช่ไหม เออ
แล้ว แต่งงานกันได้กี่ปีแล้วพี่
ก็27 ปี
7 ปี
แต่งกันปี37
รักแกไหมรัก
คือไม่รักก็คงไม่อยู่ขนาดนี้แล้วเนาะ
นี่ลูกคนกี่คนพี่
สองค่ะสอง
ลูกสองคน
จบมาแล้ว
จบหมดแล้ว
แล้วจะฝากอะไรบอกแกไหม ฝากบอกอะไรแกบ้าง
ก็ ไม่รู้จะบอกอะไรกันนะก็ อยู่ด้วยกันทุกวันอะเนาะ
อืมเป็นห่วงอะไรแกไหมห่วงอะไร
มันก็ ไม่นะก็ไม่มีอะไรห่วงนะก็ดูแลกันก็ดีอยู่อะ
แกดูแลพี่ยังไงพี่เป็นพิเศษบ้างไหม
อ๋อ
แกจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษหรอกแต่แกก็แบบเสมอต้นเสมอปลายดีของแกก็
ธรรมดา
อืม
คือเคยทำแบบไหนแกก็แบบนั้น
มีซุกเงินเมียบ้างไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรือไม่รู้
ไม่อันนี้อันไม่รู้นี่
<laughs>
แต่ก็ไม่มีนะ
แกบอกหมด
เออ
แต่ก็
แล้วไอ้ สักนิดนึงฝาก อะไรให้กับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ยังทำงานอยู่ครับ
อ๋อก็อยากฝากให้ น้องๆเนาะตั้งใจทำงานเนาะเรารู้อยู่ว่าตำรวจน่ะมันเหนื่อยเนาะใช่บางทีแบบ เวลาให้ครอบครัวบางครั้งมันก็น้อยเนาะแต่ว่าก็
ครับ
ให้สู้ๆหน่อยเนาะเพราะว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่
แล้วฝากบอกอะไรพี่เหลาเป็นพิเศษไหม
บอกกันทุกวันอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีอะไร
<laughs> เป็นห่วงอะไรสุขภาพอะไรแกปะ
เรื่องสุขภาพ
ก็ ก็ห่วงเรื่องสุขภาพอะเนาะคนเราอายุมากขึ้นเนาะก็อยากให้ดูแลตัวเองอยากให้ออกกำลังกายมั่ง
อืม ให้แกงดสูบบุหรี่สักหน่อยเนาะ
เอองดสูบบุหรี่สักหน่อยเพราะว่าแกก็เคยสัญญาตั้งนานแล้วเนาะว่าถ้ามีลูกจะเลิกสูบจนลูกสองคนจนลูกเรียนจบก็ยังไม่เลิกอันนี้ก็เลยไม่บอกแล้วแหละแต่ว่าถ้าลดได้ก็ลดนิดนึง
อ่าครับ
จะได้อยู่
ก็คือห่วงแหละ
กับลูก ก็เป็นห่วงนั่นแหละเพราะว่าลูกก็ยังไม่มีครอบครัวเนาะก็อยากให้
อ่า
อยู่นานๆเผื่อจะได้มีหลานมีอะไรเลี้ยงมั่ง <laughs> เนาะเพราะ
เออ
ได้อยู่ดูหลาน
ไม่มีใช่
รู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้พี่จ้อยแกเกษียณนะ
ก็อยู่ที่โน่นนาน
นาน ใจหาย
ใจหายคิดถึง
อ๋อ <laughs> เจอกันเจอพวกแม่บ้านเจออะไรตลอดนะพี่เนาะ
คิดถึงเพื่อน
อืม ก็ มาอยู่บ้านนี่เหงาไหมพี่
ๆก็ไม่เหงาหรอกเพราะว่า
ไม่เหงาป่ะไม่เหงาอืม
ต้องไปดูปู
อืม
เดี๋ยวเอาข้าวให้กินบ้างอะไร
อืม ก็แกก็พอมาอยู่นี่ก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเนาะพี่จ้อยเนาะแข็งแรงได้พักได้พักได้พักครับ
ไม่มี ไม่มีไปออกกำลังกายทุกวัน
<laughs> ก็ถือว่า อืมมีอะไรจะบอกฝากบอกพี่จ้อยไหมครับผ่านกล้อง
ไปเดิน ก็อยากให้
อยากให้อะไร สักหน่อยสักหน่อยพี่ ใจหาย อืมแต่ไม่ได้เป็นเข้าเวรแล้วไม่ได้เข้าเวรแล้วก็ได้อยู่กันด้วยกันทุกวัน
ครับ
อืมรู้สึกยังไงบ้างพี่
ก็อยากให้ใจเย็นๆไม่ต้องมาใจร้อนใส่อยากให้ใจเย็นๆไม่ต้องมาใจร้อนใส่
ใจเย็น ใจเย็น อืม
อะไรประมาณนี้นะ
ใจแกใจร้อนเนาะ อืมทำเป็นวัยรุ่นนะพี่เนาะใจร้อนเนาะ
เป็นวัยรุ่น
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับงานจราจรครับที่ผ่านมา
ก็ดีอะค่ะแต่ว่าแล้วก็ขอบคุณค่ะว่าที่
อืม
ดูแล ครอบครัวเนาะ ลูกน้อง เป็นอย่างดีอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็งานจราจรก็ ดีใจนะครับแล้วก็ ปลื้มใจแทนพี่ศรีแล้วก็พี่จ้อยที่เกษียณอายุราชการในการรับราชการได้เกษียณก็ถือว่าสุดยอดนะครับก็ขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวมีความสุขนะครับแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ฝากบอกอะไร น้องๆจราจรไหมครับ
ก็คิดถึงน้องๆทุกคน ก็ขอให้ทำงานกันแบบ รักกันเนาะ
ครับ ก็พวกเราถ้ามีข่าวดีขึ้นบ้านใหม่หรืองานบวชก็ แจ้งมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานจราจรจะมาร่วมนะครับรออยู่รอว่าจะขึ้นบ้านใหม่ตอนไหนก็แจ้งข่าวนะพี่เนาะเดี๋ยวมาร่วมนะจะเป็นงานบุญเนาะพี่เนาะขอบคุณครับพี่
หายวันเนี่ยป้า
พี่เกษียณแล้วพี่วิยาจะไปไหนนี่แกจะไปไหนแก
อยู่แต่เมียน้อยหรือเปล่า
เฮ้ยแกไม่มีหรอกอยู่รุ่นนี้ไม่มีหรอก ถ้าพี่วิยามีเมียน้อยก็คนอื่นก็มีกันหมดแล้ว
โอ้ใช่ใช่
คนรูปหล่อธรรมดาแล้วเนาะ
คนรูปหล่อเป็นธรรมดา
จริงๆอ่ะ
ดื้อไหม
ดื้อดื้อหรือซื่อ
ซื่อจริงๆ
ซื่อ
สมัยหนุ่มไม่ดื้อ
ซื่อนี่พี่คุยแกรู้เรื่องไหม
บางทีก็ไม่รู้
เอาเลย
เฮ้ยไม่ใช่เขาแต่ไม่ค่อยรู้ภาษาเรา
เอาเลย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้เราหรือเราไม่รู้เขา
ต่างคนต่างไม่รู้กันไงพี่ คนละภาษาไง อันนี้คนโคราช
พอเกษียณแล้วแกจะทำมีแผนอะไรไหม
ทำสวนทำสวนแล้วนี่ก็ปลูกวันวันนี้น่ะ
ใช่ไหมปลูกอยู่ทั้งวัน
ทั้งวันเลยวันนี้
ทุเรียนเป็นไงทุเรียน
ทำสวนสวนทุเรียนปลูกผัก
พี่วิยาเกษียณดีใจหรือเสียใจเนี่ย เอาถามอย่างเงี้ยดีใจหรือเสียใจ ดีใจเนาะมันได้มาอยู่บ้านเต็มตัวเนาะ
อยู่บ้านเต็มตัวทำงาน
สบายพักผ่อนละ
จ้ะ
พักผ่อนแล้วคนเกษียณได้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะรับราชการ
ไปวางไว้
แล้วตอนแกทำงานเป็นไงบ้างครับแกออกมาทำงานขยันแต่เช้าไหม
เช้าตื่นแต่เช้า
ตื่นเช้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ววันไหนฝนตกทำไง
มันก็ ฝ่าฝนไปอ่ะอยากไปอ่ะ สู้จริงๆอะเขาน่ะไม่ยอมนั่นน่ะทำงานอยู่
เอาไปทำไมไม่โทรบอกโม่ออกมาสิ
แกขยันครับแกขยันพี่วิยา แกขยัน
รับผิดชอบงานอยู่แล้ว
นี่ buddy เขา buddy เขา buddy เขา
ไม่ค่อยดีปวดขา
ปวดขา
แล้วก็โยกอะไรแบบนี้
จะได้พักได้พักเวลาเกษียณจะได้พัก
ใช่ ปวดอยู่เกษียณก็ดีได้พักผ่อน
แล้วพักผ่อนเนาะ
แต่ห่วงแม่เขามากห่วงมากแม่อะ
แกลืมวิทยุไปไหน
ลืมวิทยุไป
หรือไม่ให้ป้าใช้เวลาเรียกหา
ลืมอายุ แต่ว่าห่วงแกแกก็ห่วงแม่แกเนาะ
ใช่ห่วงจ้าห่วงแม่นี่โอ้ พอรู้ว่าแม่เป็นโควิดเนาะบอกว่า
แม่ก็ติดโควิด
เป็นโควิด
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับหายยัง
ด้วย
ตอนนี้หายยัง
ยังกักตัวอยู่ตอนนี้
แสดงว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แกฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมครับแม่แก
ไม่ได้ฉีดนะแต่ก็ไม่ลงปอดลงอะไรนะ
แสดงว่าแข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงดี บอกโอ้ยมีแม่คนเดียวเอาใครก็มีเจ๊ปวดก็มี ใครก็มีเจ๊ปวด
ไอ้มีแม่สองคนเนาะ แม่แกแก่แล้วเป็นธรรมดาคนเราแก่แล้วครับ
นี่
แล้วจะ พอเสร็จแล้วจะดูแลกันเป็นยังไงลูกสองคนตายายเนี่ย
ก็อยู่สองคนตายายดิ ลูกไปทำงาน
เคยทะเลาะกันบ้างไหมไม่เคย
โอ้ยแกทะเลาะใครล่ะพี่วิยา
เห็นแกว่าจะเป็นไอ้ รองนายกนะ
แกบอกว่า
แกว่า
จะลงเล่นการเมืองอยู่นะ
จะลงการเมืองต่อนะ
โอ้ไม่ต้องเป็นก็อันนั้นก็อยู่แล้วชอบ
เออได้อยู่นะแกชื่อเสียงได้
จะมีอันนั้น
คือว่าจะเป็นรองนายกใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เป็นอะไร
ถือว่าจะเป็นรองนายกใช่ไหม
เป็นคนดีคนดีเขาร้านอยู่
เล่นการเมือง
จะลงนายกอ่ะ
ไม่
แกจะลงนายก
ลงนายกไปเลยผมว่า
ลงนายกเลย
ทำสวนเถอะอยู่ในสวน
ยะ มา ยะไม่ไหน คิดหอดมองดูบ่
คิดฮอดอยู่แล้ว
บ่อยู่ปีละอยู่ปีเลย
อยู่นี่นะโอ้ย20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีผู้ใดไม่อยู่ต่อมัน
บ่มี
ใจหายบ่
ใจหายเนาะอยู่จนเกษียณเนาะ
เวลามีตอนนี้เขาเว้นเวลาไปอยู่ไหน
อยู่บ้านนี่แหละ
ไม่ลอยๆไปเช็คดวงบ้างนะ
เป็นห่วงยังเป็นห่วงยัง
เป็นห่วงเราดอก
หลังเกษียณไหมหลังเกษียณ เป็นห่วงอย่างยังที่สุดอย่าหาปลาดูร้ายเลย ลงน้ำลงหยังลงทากะ
พูดเลยพูดเลย
เป็นห่วงเรื่องหยังก็เอาเถอะ
โอ้
เป็นห่วงเรื่องหยัง
เป็นห่วงเราเราสุขภาพเราบ่อยากให้เราไปหาปลา
เป็นหยัง
ยันต่อตำตีนแล้วอีก ยันต่อตำตีนแล้วอีก
เรื่องอื่นนะเรื่อง
เรื่องอื่นบ่มีดอก
เรื่องสุขภาพอย่างเดียวเนาะ
เออสุขภาพเราดีบึ้ง
ยังถึง
ทุกอย่างเราละ
เรามีของดีเรามีของดีดิ
เรากินกระชายทุกวัน
กินอะไรให้ยังเมื่อคืนเลย
เออ ลุกขึ้นเยี่ยว
ว่ายัง เอาฝากแล้วฝาก
ช่อง6115ไว้
น้องที่อยู่ต่อ
โอ้ยขอให้อยู่กันมีความสุขรวยๆเฮงๆตัวน้องเนาะ
เที่ยงดวง
เที่ยงดวงลอตเตอรี่แล้วเนาะ
ทีมงานจราจรเป็นไงครับ
ฝากถึงทีมงานจราจร
ทีมงานจราจรดีทุกคนรักใคร่กันดี
อยากฝากถึงใครพิเศษ
บอฝากถึงทุกคนนั่นละรักใคร่กันดีเออ
สวัสดิ์บอล
มี
ฝากถึงสวัสดิ์บอล
ฝากถึงสารวัตรบอลอย่าไปเล่นหลายลอตเตอรี่นะ อย่าไปเล่นหลายลอตเตอรี่นะ
โอเค
ฝากถึงร่องฝากถึงร่องร่องมาอยู่
โอ้ยลองตำดีรักลูกน้องทุกคน มีงานอะไรกลัวแต่ลูกน้องไม่ได้กินเนาะ
แม่น
เราจัดงานเลี้ยงลูกน้องดีเสียดายที่มันโควิดว่าได้จัดงาน
หลังเกษียณแล้วกลับมาคือกลับมาบ่เขาชวนมางานเลี้ยงงาน
มา ซอยอยู่แล้วล่ะอยากได้ปลาใหญ่หยังก็บอกเราให้เราทอดมาให้ยังมาให้
ทอดมาให้ผมเนาะ
เออต้มเป็ดต้มยังมู่นั่น
ฝากถึงพี่ม่อนนะฝากถึงพี่ม่อน
วันเนี่ย ก็ฮอดกันเนาะอยู่บ้านใกล้กันเนาะ
เจอกันทุกวัน
เออเจอกันทุกวัน
ประตูนี้ไม่เปิด พี่ลาไปเช็คดวงไปประตูไหนนะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ตั้งแต่โควิดไม่ได้ไปเช็คดวง
เออบัว
แล้วยายอย่างนั้นเกษียณก่อนอ่ะ
อย่าสายตะมวน
เป็นไงติดต่อกันบ่
ติดต่ออยู่ผู้แล้วอยู่ขอนแก่นพุ่นมันว่า
ขาดคู่ขาเลยเนาะ
เออมันว่าไฮโลเล่นซุมือแต่งานจบ เออ
ไม่ได้กันด้วยอีสันเกษียณอะไรก็จะไป หาหม่องไปด้วยหม่องมัน
ไปไม่ได้แล้วพี่สันหยุดติดตามตัวแล้ว
ติดตามไปไหนไม่ได้เลย
ถ้ามีสันเขาเว้นร้อยเลยเนาะ
เออ